เดี๋ยวเดี๋ยว
มันเข้าไปแล้ว
เข้าเลยเข้าเลย
ทาเคดะ เอฟ หนึ่ง เหมือนกัน
Will attack our enemies.
โอ้มาตาริโอ้โห อันนี้ของเราเลยปะคิวแป๊บนึง
เฮ้ยผมผมดันมาตอนนี้กับไอ้นี่
อ้าวโดนโดนโดนนี่ คอมโบทาเคดะไอ้เชี่ยคอมโบทาเคดะเมื่อกี้ ยักษ์เล็ก ชื่อผิง
เฮ้ยมาชาร์จดาบใหญ่ลงไป
หลบด่วนเลยออนตีสาม
ตายหนึ่งสิเอาแพรี่แซ
อุ้ยไม่โดนโห
อ้าว
เหลืออีกตัวหนึ่งดันแน่โอ้โหกว่าจะโซ Slash โดนสักรอบ
Your souls are so fragile.
ไซไซจะตายตัวหนึ่ง
โอ้ยผมโดนคอมโบ
สวยมาก
ดันต่อไม่ต้องไปไหน
สวยมากสวยมากไฟนี้
วันด้าบอกว่าคุรุมิกูจับมันออกได้แล้วมึง
แล้วปล่อยไปนี่เออ
You will pay for your crime!
ผมมันติผมมันติคุณมาคุณมาทำให้หัวชิงติดโลกทำให้หัวชิงติดโลก
ติดละต้องมันหลังเสา
ไม่ได้ ไม่ได้ผมต้องไม่มุมโหลดก่อน จับคุรุมิได้
หน้าไม้หน้าไม้ ยิงยิงต่อ
ไม่ได้ผมหมดผมหมดแล้ว อุ้ย คุรุมิเอดิเฟต
เอ้าจะตีไหวชิงคุรุมิมา
อ่า
น่วง <laughs> ฟุกฟุกอันนี้ฟุก
I'm arresting this criminal!
ค่าดีอันติ
They're attacking
วางวาร์ปด้วย
Stop placing
อันติอันติหายตัวหายตัว
Following your death.
เคาน์เตอร์ไวเปอร์หนิงโคตรสะใจอะ
Under arrest. I am forever in your debt.
ยก
ตาย
You are under arrest.
เราไปฮิวแป๊บนึง
You can't rush beauty.
เรียบร้อยโหได้เคาน์เตอร์ไวเปอร์หนิงด้วยโคตรฟินอะ <laughs> ไม่รู้ว่าอันตีหนึ่งได้มั้งม่วงๆน่าจะใช่ แล้วนอนหลับฝันดีแล้วนะวันนี้
บางบางทีก็ไม่ขึ้นมันต้องเดินออกเข้าใหม่ก็เป็นกัน
สักพัก มีไซ
ผมก็ ผมก็ออกเข้าใหม่เมื่อกี้
ใส่แพ้เทมูอยู่ถ้าไม่เอา เอฟ สาม มาถ้าหรือถ้ามันเสีย เอฟ สาม ไปแล้ว ตอนที่มันติแล้วมันเสียเอฟ
ตัวอื่นดูดูไม่ออก
สาม เออแม่งแต่งตัวแบบกูดูไม่ออกเลยว่าใครเป็นใคร
เทมู
อุ้ย อุ้ยอย่าแล้วอย่าแล้วอย่าแล้ว โอ้แกว่งล่างอุ้ยทัน
อันติติติ เหมือนกันติเหมือนกันวิ่งไม่ออก
โอ้โห
โอ้โห
อุ้ย
เจกะลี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 
ใบ
อ่าเต้เต้จบพอดี
ตาย เหลือเทโม
พี่ทุบหวยชิงเลยเพื่อความชัวร์
มีปืนปะ โอเค เต้เต้มันมันอันติยังถ้างั้นเต้น้องใบมาละไอ้เหวยชิง
เหลือง
อืม
ตาย
อุ้ย เออ
ผมขาวให้ผมขาวให้ผมขาวให้
ผมตามมันไป
ไปลุกขึ้นมาปฏิบัติการไหว้ต่อ
แม่งหน่วงใจ โอเคสามสิบวิ
ใบพี่
พอได้
และกะลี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  <laughs> อย่างเงี้ยเหรอ
เออนั่นแหละอย่างนั้นแหละเอออย่างนั้นแหละ อาวุธม่วงกูหายไปหมดเลย
โคตรแย่
Your souls are so fragile.
Time for this tiger to earn his stripes!
Your souls are so fragile.